โอเค จบไป นี่ล่าสุดผมได้ปิดตา แร่บางไผ่มาหนึ่งองค์ องค์นี้เป็นองค์ที่แช่ ในน้ำมันจันทร์ ถ้าองค์นี้ไม่แช่นะ ผมบอกเลยระเบิดไปหมดแล้ว คือแร่แบบนี้เป็นแร่บางไผ่ ที่เดียวอยู่แล้วครับ เพื่อนๆดูเสี้ยนนะเสี้ยนที่เป็นเกล็ดวิ่งอยู่ตามองค์พระ นะครับ ปิดตาองค์นี้ได้มาเมื่อวาน ผมว่านะครับ ปิดตาแร่บางไผ่เนี่ย น่าจะเป็นปิดตาชนิดเดียวในประเทศไทยที่สามารถตัดชิ้นเนื้อไปแยกธาตุ นะครับ นี่ไง เนี่ยเมื่อวานผมแช่ล้างออกมาเลยคือเจ้าของเก่าเนี่ยเขาก็แช่มา เหมือนเขาใช้อะไรเนี่ยรักษาสภาพไว้ ผมก็เลยมาแช่อีกครั้งหนึ่ง เพราะแร่บางไผ่อ่ะมันกินตัว เจ้าของเก่าเขาก็แช่มาแล้วครับ แค่ผมแช่อีกทีหนึ่งเพื่อจะเอาให้เห็นเนื้อใน ถ้าไม่แช่ระเบิด นะสิ่งที่เจ้าของเก่าแช่มาเนี่ยผมไม่แน่ใจว่าเป็นสีผึ้ง หรือว่าเป็นน้ำมันจันทร์ แต่มันคุมหมดเลย อ่านะครับคุมหมดเลย ผมก็เลยแช่อีกครั้งหนึ่ง เพื่อจะเอาสิ่งที่เขาแช่ออกมาที่จะพันออกเพื่อเห็นเนื้อใน ยังออกไม่หมดเดี๋ยวแช่อีก นะครับ วิธีการนะฮะสร้างพระปิดตา แร่บางไผ่ ในสมัยก่อนเนี่ยเขาจะมีบอกไว้เลยว่าให้แช่น้ำมันจันทร์ แล้วเอาเฉพาะ น้ำมันเนี่ย เจิม ออกไป ผมเชื่อว่าเนี่ยเป็นวิธีการบอกเล่า ลุกหลัง หลังจากที่พระหลายหลายองค์ของแร่บางไผ่เนี่ยมันกินตัว ยังออกไม่หมด ไม่สามารถที่จะไปใส่อย่างอื่นได้ เพราะว่าในหลักสูตรการทำอะไรกับแร่บางไผ่เนี่ย มันไม่มีอะไรที่เรียนรู้มาพิสดารมากกว่าการ แช่ใส่น้ำมัน นะเราจะเห็นว่าก่อนที่จะมาถึงผมเนี่ย มันเหมือนจะมีคราบสีผึ้ง อ่ะผมจะเล่าให้ฟังอย่างหนึ่งก่อนเลยครับว่า เรื่องราวของพระแร่บางไผ่ นะครับ หลวงปู่จันทร์วัดโมลีเนี่ยท่านได้เก็บเอาแร่ชนิดนี้ ที่มันมีอยู่ในคลองบางไผ่ เอามาเลี้ยงไว้ในโอ่ง เลี้ยงไว้ในโอ่ง นะเก็บมาอ่าเก็บมาเสร็จก็ใส่โอ่งแช่ แล้วก็เลี้ยงไว้ จนดูว่าปริมาณของแร่อันเนี้ยมีมากพอที่จะสร้างเป็นวัตถุมงคลได้ ท่านก็เลยทำพิธีกรรมแล้วก็เอาแร่นะมาเท การจะเทหรือสร้างพระปิดตาแน่นอนครับเขาต้องทำหุ่นขี้ผึ้งขึ้นมาก่อน ทำหุ่นเทียนนะขึ้นมาก่อน อ่า นะครับการจะทำหุ่นเทียนขึ้นมาสมัยก่อนทำโดยการปั้น ฉะนั้นตัวยันแต่ละตัวเนี่ย ต้องเป็น ขี้ผึ้งปั้น ของเก๊ก็จะ ถอดซิลิโคนหน้าหลัง อ่ามันก็จะมีตะเข็บ นะแต่ของแท้เนี่ยเขาปั้นยันทีละตัวไม่มีตะเข็บ อ่าเห็นไหมครับไม่มีตะเข็บ พอปั้นทีละองค์ นะดูเป็นงานปั้นหนึ่งอย่าง สองดูเนื้อให้เป็นแร่ อันนี้สำคัญนะ อ่านะครับ บางคนบอกนะ ปีลันดูขายบางไผ่ดูเสี้ยนของเก๊มันก็มีเสี้ยน เพราะเขาตั้งใจทำให้มันเป็นเสี้ยน นึกออกไหมฮะเพราะเขาตั้งใจให้เป็นเสี้ยนแต่ของเก๊เสี้ยนมันจะตรง ย้อนกลับไปดูได้ครับพี่ภูผาผมอธิบายไปแล้วนะครับเดี๋ยวย้อนกลับดูรายย้อนหลังได้ นะ เสี้ยนมันจะตรงเป็นทางเดียวกันหมด หนึ่งอย่างก่อนนะคุณต้องดูให้เป็นแร่ ของเก๊เนี่ย เขาไม่ได้ไปเก็บแร่ จากคลองบางไผ่มายังไงเขาไม่มีทางที่จะทำพระปิดตาแร่บางไผ่ได้อยู่แล้ว แร่บางไผ่มันไม่ได้เกิดจากเอาทองแดงเอาตะกั่วเอาทองคำมาหลอมเล่นแร่แปรธาตุแล้วให้เกิดเป็นพระปิดตาไม่ใช่นะครับ นะเขาเอาตัวแร่จริงๆอ่ะที่มันอยู่เนี่ย นะในคลองเนี่ย นะครับหลวงปู่จันทร์ท่านเอามาเทเป็นพระปิดตาของท่าน อ่าฉะนั้น ลักษณะของเลี่ยนเสี้ยนที่มันเกิดเนี่ย มันคือแร่ที่พอหลอมแล้ว ตอนจะแข็งตัวเกิดผลึก คิดอะไรไม่ออกเหมือนเอาน้ำตาลนะครับ น้ำตาลคุณเคี่ยวให้เป็นน้ำเดือดให้ร้อนคุณตั้งน้ำตาลไว้เนี่ยมันจะเกาะกันเป็นผลึก นะฉะนั้นนะครับเวลาคุณดู แร่บางไผ่คือดูให้เป็นแร่ก่อน ทำไมผมจึงบอกว่า นะพระปิดตาแร่บางไผ่เป็นพระปิดตาชนิดเดียวที่สามารถใช้วิธีการทางวิทยาศาสตร์ตรวจสอบได้ ก็คือตัดชิ้นเนื้อไปแยก สาร ถ้าเป็นองค์ประกอบ นะ ตัวเดียวกัน คือเนื้อแร่บางไผ่ ให้คุณเอาเหล็กเอาทองคำเอาตะกั่ว มาหลอมรวมกันมันก็ไม่มีทางที่จะเป็นเนื้อแร่บางไผ่เพราะเนื้อแร่บางไผ่เนี่ยมันเกิดจากธรรมชาติมันไม่ได้เกิดจากเนื้อมือมนุษย์ทำ อ่าคราวนี้เราไปดูเสี้ยน อ่าไปดูเสี้ยนที่เกิดขึ้นเสี้ยนจากการตกผลึก คุณเห็นเนื้อในไหมเนื้อในนี่คือเป็นเนื้อแร่ขาวเลย อ่าเนื้อในผมอยากเห็นเนื้อในเท่านั้นแต่ผมไม่รู้ว่าจะล้างโดยวิธีการอะไรแต่เมื่อวานเนี่ยแช่ออยไว้เออเห็นละ เห็นไหมฮะเสี้ยนที่มันเกิดขึ้นจากการเทมันเหมือนเราเทนมข้นลงไปอะนะฮะ นมข้นมันจะม้วน ตัว ฉะนั้นเสี้ยนเนี่ยมันจะไปคนละทิศคนละทางเสี้ยนใหญ่บ้างเล็กบ้าง แต่มันจะไปคนละทิศคนละทางถ้ามันไปตรงๆอ่าตรงๆเป็นทางเดียวกันอ่าก็คือเกิดจากการตั้งใจทำ แต่ธรรมชาติทำเนี่ยคุณเทเห็นไหมโลหะเขาม้วนไปทางไหนเสี้ยนมันก็จะไปสลับไขว้กันไป ถูก นั่นแหละฮะปิดตาแร่บางไผ่องค์นี้เป็นแร่บางไผ่แน่นอน ผมเคยได้มาองค์หนึ่งนานมากแล้ว ผมน่าจะมีรูปอยู่ อ่าผมน่าจะมีรูปอยู่นะครับเดี๋ยวให้ดูสาเหตุที่ผม นะ ดูได้เพราะผมเคยมี คือคุณไปหาแร่บางไผ่ตัวจริงๆดูสักครั้งหนึ่งอะไม่ยาก เดี๋ยวหารูปให้ดูไม่รู้อยู่ตรงไหนเหมือนกัน ใครจำองค์เก่าผมได้มั่ง ถ้าแฟนเพจที่อยู่กับผมมาสัก นี่ นี่คือองค์เก่าของผม อ่า นะฮะองค์นี้ กระเทาะหมดละ เห็นไหมแต่ข้างในเนี่ยเขาเป็นก้อนแร่ เห็นไหมครับเขาจะมีสนิมซึ่งเป็นเอกลักษณ์ของ ที่ขึ้นกับแร่ชนิดนี้ เห็นไหมเสี้ยนวิ่ง เนี่ยคือแร่ตัวเนี้ยถูกหลอมพอปล่อยทิ้งให้เขากลับมาเย็นตัวเขาตกผลึกนะเสี้ยนวิ่งคนละทิศคนละทาง อ่ะฉะนั้นพอผมมาเจอองค์นี้ นะครับก็คือการที่โลหะชนิดเนี่ยมันถูกหลอมเป็นของเหลวแล้วปล่อยให้เย็นมันก็ตกผลึกนึกอะไรไม่ออกนึกถึงน้ำตาลน่ะพอเวลาคุณเคี่ยวเป็นน้ำเชื่อมคุณตั้งทิ้งไว้เขาจะตกผลึกกลับมาเป็นเกล็ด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  อ๋อคุณแซมคุณต้องจำได้อยู่แล้วเพราะองค์นั้นอยู่กับคุณ เนี่ยแหละครับ ฉะนั้น อ่านะครับผมจึงบอกว่าเนี่ย คือแร่บางไผ่ แต่ ทว่า อ่า มันแค่นี้จริงๆครับคุณเคี่ยวน้ำตาลเนี่ย นะให้มัน <laughs> นะครับให้มันเป็นน้ำเชื่อมแล้วเวลาคุณตั้งทิ้งไว้ นะเวลามันเย็นเนี่ยมันจะตกผลึก สนิมลักษณะคล้ายกัน อ่าสนิมในแร่ชนิดนี้นะที่มันขึ้นมันก็จะไม่ขึ้นเขียวมันก็จะไม่ขึ้นอะไรมันก็จะขึ้นเป็นสนิมตัวแร่ของเขา อ่าอันนี้ปั้น นะปั้นเส้นยันจากขี้ผึ้งทีละอันไม่มีตะเข็บ อ่าแต่ผมอยากจะบอกแบบนี้ว่านะครับ ปิดตา นะที่ทำโดยแร่บางไผ่ใช่เลยครับพระบ้านผมเลยครับวัดโมลีอ่า ไม่ได้มีหลวงปู่จันทร์ทำองค์เดียว อ่าแร่ชนิดเนี้ย ก็ยังมีพระเกจิในละแวกนั้นนำไปสร้างพระอีกเช่นกัน แต่ทว่าชิ้นงานการปั้นยัน การขดยัน มันก็จะเป็นคนละช่าง นะมันก็จะเป็นคนละช่าง ถ้าเป็นช่างของหลวงปู่ท่าน นะนะ มะพะทะ อ่าอันนี้คือหัวใจธาตุทั้งสี่ นะแน่นอนครับนะมะพะทะหัวใจธาตุทั้งสี่ในนี้ก็ต้องลงนี่ไง นะ มะ พะทะ ต้องลงหัวใจธาตุทั้งสี่ครับ นี่ก็นะมะพะทะ นี่หัวใจธาตุทั้งสี่แล้วก็ลงขึ้นด้วยเทาะองค์นี้ใหญ่ อ่าองค์นี้ใหญ่องค์นี้เล็กกว่า พื้นที่ ในการที่จะใส่ยันลงไปมันก็น้อยกว่าแต่ถ้าไปดูลักษณะของการขดยัน เห็นไหมมันคือลักษณะของช่างปั้นคนเดียวกัน เห็นไหมครับใหญ่ อ่าก็มีพื้นที่ในการปั้นวางได้ง่ายเห็นไหม อ่านะการขดยันเห็นไหม เส้นนี้อยู่ล่างเส้นนี้อยู่บนทับ ทับเสร็จงอขึ้นมาเห็นไหมแล้วม้วน มันคือนะชิ้นงานของช่างปั้น คนเดียวกัน มันไม่ใช่เรื่องไกลเกินเอื้อมนะครับ อ่า มันไม่ใช่เรื่องไกลเกินมันเป็นเรื่องที่ง่ายมากๆถ้าคุณมีโอกาส ได้ส่องแร่บางไผ่แท้ๆแร่บางไผ่เนื้อนี้ มันเป็นเอกลักษณ์ของเขาเพราะธรรมชาติเป็นคนรังสรรค์ขึ้นมาไม่ใช่ช่างเขาเอาหยิบโลหะนู่นนี่นั่นมาหลอมแล้วให้เป็นโลหะเล่นแร่แปรธาตุมันไม่ใช่ ปิดตาแร่บางไผ่น่าเป็นปิดตาที่ดูง่ายที่สุดในประเทศไทยแล้วน่าจะพิสูจน์ให้จบได้โดยกระบวนการทางวิทยาศาสตร์โดยการตัดฝนชิ้นเนื้อไปแยกสารได้ง่ายสุดในประเทศไทย โอเคผ่านไปอีกหนึ่งอย่าง คือการจะ ให้ดูอะไรมันต้องมีของแท้และอธิบายไปพร้อมกับของครับ พิสูจน์ศักดิ์ อ่ะคุณจะเรียกเส้นขนมจีนจะเรียกเส้นก๋วยเตี๋ยวปัจจุบันจะเรียกเส้นสปาเกตตี้ก็ได้เพราะสมัยนี้มันมีสปาเกตตี้ทันสมัยขึ้นมาหน่อยจะเส้นอะไรก็ช่างฮะรู้แค่ว่าต้องปั้นให้เป็นเส้นยาวๆแล้วเอามาขดเป็นรูปยันแค่นั้นพอ นะรู้แค่ว่านะปั้นให้เป็นยันแล้วเอามาขดเท่านั้นพอ อ่ะผ่านไปอีกหนึ่งองค์ ตื่นเต้นไหมครับ ถ้าถ้าเป็นคนอื่นเขาหยิบมาพูดมาจะตื่นเต้นกว่านี้นะแต่สำหรับผมมันไม่ได้มีอะไรน่าตื่นเต้นครับ เรารู้วิธีการผลิต เรารู้ปีพศ ที่หลวงพ่อมรณภาพพระต้องสร้างก่อนท่านมรณภาพเราก็จะดูอายุความเก่าคาดคะเนอายุความเก่าของพระนั้นได้ แค่นี้เองครับ มันเป็นคำกรที่ตั้งขึ้นมาเราสามารถจดจำมาใช้ได้เบื้องต้น อ่านะครับ แต่เขาไม่ได้อธิบายไง ว่าไข่มันขึ้นจากอะไร อ่าเสี้ยนมันเกิดจากอะไรก็แค่นั้นครับ ไม่มีอะไรยาก ถ้าเรายิ่งกลัวเราจะยิ่งดูพระไม่เป็น และที่หนักสุดคือ ไปจำเก๊เป็นแท้อันนั้นก็จะเหนื่อยกว่านี้ครับ อ่ะใครชื่นชอบไลฟ์วันนี้ก็กดเก้าให้กันได้